กลับมาช่วงสุดท้ายข่าวฟ้าวันใหม่นะครับช่วงนี้มีหลายเรื่องเลยเดี๋ยวไปกันเร็วๆนะครับเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าในการเปิดซองประมูลข้าวในโกดังโครงการจำนำข้าวของรัฐบาลชุดที่แล้ว
ครับ ฮะ ครับ ครับ
ซึ่งรับจำนำแล้วก็เก็บไว้ในโกดังเนี่ย 17.8 ล้านตัน
ฮะ
ข้าวสารนะครับ
ครับ
แล้วก็การประมูล ครั้งแรกของปี 2558 เนี่ย 999,000 ตันโดยประมาณข้าวสาร
ครับ
แล้วล่าสุดนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เปิดเผยว่าตอนนี้ให้กระทรวงพาณิชย์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทบทวน ว่ามีบริษัทไหนเป็นนอมินี ของบริษัทที่เคยร่วมทุจริตการระบายข้าวหรือไม่
ครับ อืม
ที่ปปช.ชี้มูลคงจำกันได้มีสยามอินดิก้ามีตัวบุคคล
ฮะ
ที่เป็นกรรมการผู้ถือหุ้นที่เข้าร่วมในการทุจริตอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าตอนนี้ทางเอกชนเนี่ยยื่นประมูลข้าวล็อตใหม่นี้มาแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณากระทรวงพาณิชย์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือกฤษฎีกา
ครับ ครับ
กำลังพิจารณาทบทวนว่ามันมีบริษัทไหนเข้าข่ายเป็นนอมินีหรือไม่
อืม
หากพบว่ามีนอมินีหรือเกี่ยวข้องกับบริษัทที่มีปัญหา ก็ต้องประมูลใหม่
ครับ
วันนี้อย่าเพิ่งพูดเลยแต่ก็มีอยู่ ซึ่งได้มีการรายงานตัวเลขรวมทั้งบริษัทที่ร่วมประมูลมาแล้ว ตัวเลขประมาณ 900,000 กว่าตันที่ประมูลเนี่ยนะครับ
ครับ
สมมุติว่าถ้าพิสูจน์แล้วไม่มีอะไร ตัวเลขที่เขายื่นกันมาแล้วจะขายกันได้ก็ประมาณ 900,000 กว่าตัน
ครับ
ก็สามารถขายได้หมด
ฮะ
นะแต่ถ้าไปตรวจสอบพิสูจน์แล้วมีบางบริษัทที่ไปเกี่ยวข้องกับบริษัทที่เคยทุจริตในการระบายข้าวที่ปปช.ชี้มูลแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่มีปัญหาอยู่เนี่ย บริษัทก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 แสนตันมั้งก็ยกเลิก
ครับ
หมายความว่าบริษัทกลุ่มนั้นเนี่ยเขายื่นซื้อมาประมาณ 400,000 ตันพี่เบิ้มอันนี้ข้อเท็จจริง
ครับ ฮะ
ทีนี้เนี่ยถ้าไปมองว่าบริษัทเหล่านั้นเป็นบริษัทนอมินีหรือว่าเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่เคยร่วมทุจริตในการระบายข้าว
ครับ
ก็ยกเลิกได้
อืม
ก็จะเท่ากับว่าเราขายไปได้ประมาณ 500,000 ตัน
ครับ
คือเปิดขาย 900,000 มีการยื่นมาทั้งหมด
ครับ
900,000 นั่นแหละแต่บริษัทที่มีปัญหาเนี่ยยื่นเสนอมา
ครับ
400,000
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเขาเป็นบริษัทเกี่ยวข้องกับการทุจริตอยู่เดิมหรือ ไม่งามที่จะขายให้เดี๋ยวจะมีปัญหาภายหลังตัดไฟไว้ก่อนเลย
อืม
ไม่ขายให้ยกเลิกการประมูลในส่วนนั้น
ฮะ
มันก็จะยังขายได้อยู่ประมาณ 500,000นึกออกใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
500,000 ตัน นะก็ทำให้มันถูกต้องจะได้ไม่มีปัญหาในวันหลังอันนี้คือคำพูดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็ชัดเจนว่าคงส่งสัญญาณว่าการประมูลข้าว
ครับ
999,000 ตันที่มีบริษัทบริษัทหนึ่ง
ฮะ
ปรากฏว่า กรรมการผู้มีอำนาจของบริษัทนี้เคยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ครับ ฮะ
ของบริษัทสยามอินดิก้า
ครับ
ถือหุ้นใหญ่อยู่ในสยามอินดิก้าจนถึงเดือน กลางปี 2556 พอโครงการจำนำข้าวถูกตรวจสอบในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย
ครับ
ถ่ายโอนหุ้นออกไป
อืม
กลายเป็นบริษัทที่ขายสว่านมาถือหุ้นในสยามอินดิก้าแทน
ครับ
แล้วบุคคลคนนี้ ไม่ได้ถูกปปช.ชี้มูล
ฮะ
เพราะว่าการตรวจสอบปปช.เนี่ยยังไปไม่ถึงแต่บุคคลผู้นี้วันนี้ปรากฏว่าเป็นกรรมการผู้มีอำนาจและผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทบริษัทหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่ไม่เคยค้าข้าวเลย
ฮะ
แล้วมายื่นซองซื้อข้าวจากโกดังของรัฐในวันนี้
ครับ
นี่แหละที่เป็นปัญหาแล้วยิ่งกว่านั้นพี่เพิ่ม
ฮะ
บริษัทนี้เนี่ยที่ยื่นซองเนี่ยนะฮะ ที่เป็นปัญหาเนี่ย
ครับ
ที่ตั้งบริษัทเนี่ยอยู่ในโซนเดียวกันกับพวกสยามอินดิก้าเลย เพราะฉะนั้นมันชัดยิ่งกว่าชัดอ่ะ
น่าจะไปใช้ที่อยู่ที่อื่นหน่อยนะจะตบตาทั้งทีก็ นะฮะ
มันชัดยิ่งกว่าชัดท่านนะฮะเพราะฉะนั้นเด็ดขาดไปเลยครับอันนี้เชียร์จะได้ไม่มีปัญหาภายหลัง
ครับ ฮะ
เพราะว่าถ้าปล่อยให้พวกกลุ่มทุนเดียวกันกับคนที่เคยโกงเนี่ย
ครับ
มาทำมาหากินกับโครงการของรัฐได้อีกเนี่ย มันไม่เป็นธรรมกับประเทศชาติ
ฮะ
นะครับไอ้เงินนะอยากได้
ครับ
แต่ว่าก็เปิดประมูลใหม่แล้วการเปิดประมูลใหม่เนี่ยล่าสุดเนี่ยรายงานของคนในวงการข้าวเขาก็ยืนยันนะครับว่าถ้าเปิดประมูลใหม่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาแข่งกัน
ครับ ฮะ
อาจจะมีเงื่อนไขว่าต้องเป็นคนที่เคยอย่างน้อยก็เคยค้าข้าวมาสักนิดนึง
อืม
แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับคนที่ เคยถูกชี้มูล
ครับ
มันก็จะมีคนมาซื้อแข่งกันซื้ออยู่อีกเหมือนเดิมเนี่ยไม่ต้องห่วง
อืม ฮะ
ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ
ครับ
แล้วแถมมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร
ครับ
เพราะว่าการที่ให้เขายื่นซองเข้ามาก็ไม่จำเป็นต้องขายตลอดนี่ถูกไหมฮะก็เหมือนเรื่องสัมปทาน
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะสัมปทานพลังงานสัมปทานปิโตรเลียมรอบ21เนี่ยจะหมดเขตการยื่นซองก็คือ18 กุมภาพันธ์
18 กุมภา
ถ้าเกิดว่ามีเอกชนยื่นเข้ามา เราไม่ได้หมายความว่าต้องให้เอกชนนี่
อืม
เราก็บอกว่าพิจารณาแล้ว ไม่คุ้มค่า
ฮะ
เราก็ ไม่ให้ใคร
ครับ
ก็เก็บแล้วก็จัดการในบ้านของเราให้เรียบร้อยใช่ไหมฮะเพราะว่าตอนนี้มีหลายฝ่ายออกมาแสดงความเห็นเรื่องสัมปทานปิโตรเลียม
ฮะ ครับ ฮะ ครับก็มีอยู่ด้วยกันอยู่2กลุ่มนะฮะกลุ่มแรกนะครับใช้ชื่อว่าเป็นกลุ่มคณะบุคคลนะฮะยื่นหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพื่อขอให้ชะลอการเปิดสัมปทาน รอบ 21 นะครับโดยคณะบุคคลนี่ก็อาทิคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกดร.อาทิตย์อุไรรัตน์อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับคุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังข้อเรียกร้องของคณะบุคคลนี้นะครับประกอบไปด้วย 1 ประเทศไทยขุดพบน้ำมันดิบนะครับและ คอนเดนเซตอยู่อันดับที่ 31 ของโลกแต่ไม่มีวิธีเลือกผู้รับสัมปทานอย่างเป็นธรรมไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของรัฐในหลายด้าน 2. รัฐบาลไม่เปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใส 3. รัฐบาลควรมีทางเลือกจัดการทรัพยากรที่รัฐได้ผลตอบแทนมากกว่าที่ผลผลิตตกเป็นของเอกชนทั้งหมดและ 4. ควรสำรวจแหล่งปิโตรเลียมในประเทศก่อนเปิดสัมปทานนี่คือข้อเรียกร้อง 4 ข้อนะครับนักข่าวก็ไปถามคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับถึงเหตุผลในการไปลงนามในจดหมายเปิดผนึกถึงนายกขอให้ชะลอสัมปทานปิโตรเลียมรอบ 21 นะครับคุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่าก็เป็นไปตามหลักคิดว่าการปฏิรูปพลังงานก็คือการจัดการ ทรัพยากรธรรมชาติให้เป็นประโยชน์สูงสุดกับประชาชนแต่กระบวนการของรัฐบาลในขณะนี้ไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นได้ว่ายึดหลักการนี้จึงต้องแก้ไขเพราะในปัจจุบันกำลังเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบ 21 โดยไม่ฟังเสียงทักท้วงจากภาคประชาชนและสปช.ทั้งที่การจะเปิดสัมปทานเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนควรจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายก่อนแต่กลับไม่มีการดำเนินการใดๆนะครับแล้วก็หวังว่าคสช.และรัฐบาลจะรับฟังเพราะการขับเคลื่อนนี้ไม่ใช่ความพยายามสร้างปัญหาทางการเมืองแต่เพราะประชาชนไม่เชื่อมั่นศรัทธาในนโยบายพลังงานของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นการขึ้นราคา LPG ราคา NGV รวมถึงการเปิดเผยข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับเรื่องพลังงานนะครับอีกคนหนึ่งนะครับที่ยื่นหนังสือด้วยนะครับลงชื่อด้วยก็คือคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับคุณธีรชัยก็บอกว่าการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบ 21 นะครับในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่เป็นวันสุดท้ายที่จะต้องยื่นซองเนี่ยนะครับกำลังสร้างความขัดแย้งที่อาจมีแนวโน้มส่งผลต่อการบริหารราชการแผ่นดินนะครับดังนั้นในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ก็คือวันอังคารหน้าคุณธีรชัยจะไปยื่นแถลงการให้นายกได้ทบทวนเรื่องนี้อันนี้คือกลุ่มที่ให้ชะลอเอาไว้ก่อนนะครับ
ครับ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็ยังแบบ คือยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่ก็คือกลุ่มของสภาหอการค้า
ครับ
นะครับนำโดยคุณสนั่นอังอุบลกุลนะครับท่านเป็นประธานคณะกรรมการพลังงานหอการค้าไทยเมื่อวานนี้มีการเสวนานะครับแล้วก็มีคนที่มีความรู้ด้านนี้นะครับหลายคนไปแสดงความคิดเห็นนะครับสุดท้ายนะครับได้ข้อยุติก็คือทางหอการค้าเนี่ยมีข้อเสนอแนะแก่ทางรัฐบาลก็คือ 1. หอการค้าไทยให้ความสำคัญด้านความมั่นคงด้านพลังงานโดยมีการจัดหาพลังงานให้เพียงพอและมีราคาที่จูงใจและแข่งขันได้ 2. เน้นย้ำให้เห็นความจำเป็นต้องประหยัดพลังงานเพื่อให้เกิดผลในด้านการแข่งขันเชิงเปรียบเทียบในด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งจะลดผลกระทบต่อก๊าซเรือนกระจกและการกีดกันทางการค้า 3. ให้รัฐมีทิศทางที่ชัดเจนในการส่งเสริมการลงทุนเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจที่ก่อให้เกิดการกระจายความมั่นคงไปสู่ภาคใหญ่ของประเทศก็คือภาคเกษตรกรรมและสุดท้ายก็คือ 4 หอการค้าไทยจะเป็นเวทีให้ความรู้แก่สาธารณะโดยเชิญผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านมาให้ความรู้ในประเด็นต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะครับแต่ว่าพาดหัวข่าวก็บอกว่าหอการค้าห่วงพลังงานขาดหนุนสัมปทานปิโตรเลียมรอบ 21 ครับ ก็มีกลุ่มหนึ่งให้ชะลออีกกลุ่มหนึ่งก็หนุน
ครับ ครับซึ่งที่ต้องออกมาในช่วงนี้เพราะว่าวันที่ 18 กุมภาพันธ์
นะฮะ ครับ ฮะ
จะเป็นวันที่ครบกำหนดให้เอกชนเนี่ยยื่นเข้ามา
ก็เลยแค่5วัน
ใครสนใจที่อยากจะ
นะครับ
สำรวจและผลิตปิโตรเลียมรอบที่
ครับ
21 เนี่ยให้ยื่นเข้ามาถึงวันที่
ครับ
18 กุมภาพันธ์
ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลก็บอกชัดอยู่แล้วว่า ระยะเวลาที่จะใช้ในการพิจารณาเนี่ยไม่เร็วหรอก
ฮะ ครับ
บอกว่าโน่นนะฮะประมาณ 4 เดือนนะ
ฮะ
ที่บอกว่ากว่าจะพิจารณานะ
ครับ
ว่าใครได้ยังไงเพราะฉะนั้น
ฮะ
เพื่อความชัดเจน จะได้จบๆไปสักที
ครับ
ท่านนายกเมื่อครบกำหนดที่ให้เขายื่นซองแล้วเนี่ย
ฮะ
ก็คงจะต้องมีการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ถูกไหมฮะ
ฮะ
ไม่งั้นมันก็จะคาราคาซังอยู่ต่อไป
อืม
แล้วสถานการณ์นี้มันก็จะกลายมาเป็นตัวหน่วง
ครับ
ปัญหาภายในบ้านเรา
ครับ
มันจะเป็นตัวเพิ่มเงื่อนไขของปัญหาเพิ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวก็คงจะต้องมีการพิจารณากันนะแต่ว่าผมเข้าใจว่าเหตุผลที่ยังไม่ได้เลิกวันนี้เลยเนี่ย
ฮะ ฮะ ครับ
มันมีน้ำหนักตรงที่บอกว่าอ้าวก็เราบอกกับเขาว่าเอกชนใครสนใจให้ยื่นมาได้ถึงวันที่ 18 แล้วเราถ้าบอกเลิกไปเลย
ครับ
ยังไม่ถึงวันที่ 18 เนี่ย
ฮะ
ความน่าเชื่อถือมันก็จะหายไป
เดี๋ยวกลับไปกลับมาครับ
อันนี้มีประเด็นแต่ การที่จะบอกว่าเขายื่นมาแล้วเนี่ยมันเลยต้องยังไงก็ต้องให้สัมปทานเนี่ยอันนี้มั่วแล้วอันนี้ผมเรียนเลยนะฮะใครจะออกมาพูดแบบนี้มั่ว
ฮะ ครับ ฮะ
คือในเงื่อนไขเนี่ยให้ยื่นเข้ามาไม่ได้หมายความว่าเราต้องให้
ครับ
เราเปิดครบกำหนดแล้วนี่เขายื่นมาเราพิจารณาตามข้อเท็จจริงแล้วเห็นว่ามันไม่คุ้ม
ครับ
เราก็ไม่ให้ใคร
ครับ
มันทำได้โดยที่ไม่เสื่อมเสียต่อความเชื่อมั่นของประเทศ
ครับ
อันนี้ผมฝากไปถึงกระทรวงพลังงานเพราะท่านเคยออกมาพูดว่า
ฮะ
ความเชื่อมั่นของประเทศจะเสียถ้าไม่เดินหน้า
ครับ
เราทำตามเงื่อนไขทุกอย่างนะครับไม่เสียกับความเชื่อมั่นทางธุรกิจอะไรเลย
ครับ
ถูกไหมฮะ
ฮะ
แล้วเราก็คำนึงถึงประโยชน์สูงสุดนะครับเพราะว่าอย่างคุณรสนาโตสิตกูลเนี่ยก็ออกมาตั้งข้อสังเกต
ครับแต่เขา อ่า ครับ
ว่าจะเดินหน้ารีบเปิดสัมปทานไปทำไมเนี่ย
อืม
ทั้งที่สภาพปัญหาบ้านเราเนี่ยมันชัดเจนอยู่โดยเฉพาะกรณีของแก๊ส
ครับ
LPG เนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างทุกวันนี้เนี่ยแก๊สที่ผลิตในประเทศจากทรัพยากรในประเทศ
ครับ
มีราคาแพงกว่าแก๊สในต่างประเทศเนี่ย
ฮะ
แล้วรัฐบาลอ้างว่าจะต้องรีบเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 โดยไม่แก้ไขกฎหมายที่ประเทศเสียเปรียบเนี่ยมันมีเหตุผลที่น่ารับฟังแล้วหรือ
ครับ
ที่อ้างว่าต้องรีบให้สัมปทานเพื่อความมั่นคงทางพลังงานนั้นเป็นคำพูดที่วิญญูชนฟังแล้วสามารถตอบได้ว่าไม่ใช่ความมั่นคงของประชาชนแน่
อืม ครับ
รัฐบาลควรตอบชัดๆว่าที่ต้องรีบเปิดสัมปทานให้ได้นั้นเป็นความมั่นคงของใครกันแน่
อืม
อันนี้คือบางส่วนบางตอนที่คุณรสนาออกมาเขียน Facebook เลยนะครับ
ฮะมีข่าวหนึ่งที่น่าเจ็บใจครับน้องสันติสุขฮะ
คืออะไรครับ
ราคาน้ำมันขึ้นอีกแล้วฮะ
เท่าไหร่ฮะวันนี้
60 สตางค์ต่อลิตรทุกชนิดยกเว้น E85 ขึ้น 40 สตางค์ครับมีผลตี 5ที่ผ่านมา
ครับ
แต่ว่าเมื่อวานนี้พี่เติมแล้วฮะ
เติมเรียบร้อย
เต็มถังเลยฮะ
ฮะ
เออ
คือ คืองวดนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
สมควรถูกตั้งคำถามมากผมสงสัยมาก
ฮะ
เพราะราคาน้ำมันในตลาดโลกขึ้นไปอันนี้จริง
ครับ
ก่อนหน้านี้นะขึ้นไปทั้งสัปดาห์เลยแล้วขึ้นไปเยอะด้วย
ฮะ ครับ ฮะ
แต่เป็นการดีดตัวระยะสั้นแล้วก็เริ่มปรับลงมาแล้ว
ครับ
แล้วล่าสุดก็ร่วงลงมาอีกวันก่อนหน้านี้
ฮะ
แต่ล่าสุดเนี่ยราคาขายปลีกน้ำมันขึ้นเนี่ย
60 สตางค์ถือว่าเยอะมากนะ
เยอะมากฮะ
ตอนลง40นะ
ดีเซลก็ขึ้นใช่ไหมฮะ
ขึ้นหมดเลยนะครับเนี่ยฮะก็ ราคาน้ำมันทุกชนิด60 สตางค์ต่อลิตรยกเว้น E85 ที่ขึ้น40 สตางค์ต่อลิตรเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ดีเซลตอนนี้ราคา26 บาท 19 สตางค์ครับ เห็นไหมฮะ
นี่ฮะคือน่าสงสัยมากว่า คือคิดได้ยังไงนะขึ้นไปเนี่ยนะฮะ วันนี้ไม่ได้ไปหยิบเอาไอ้ค่าการตลาดมาดูแต่ว่า
คือพอเห็นเงียบหน่อยนี่ ก็ดอดขึ้นเลย
คือมันสวนทางเลยไงพี่เบิ้มกับราคาน้ำมันในตลาดโลกอ่ะ
ครับ ฮะ
คือเรายอมรับว่าราคาตลาดโลกมันดีดขึ้นไปช่วงหนึ่งแต่มันกลับลงมาแล้วไง
ครับ
แล้วทำไมจะต้องมาขึ้นด้วยนะฮะ
มีรายงานข่าวด้วยนะครับว่าเป็นการขึ้นราคาน้ำมันต่อเนื่องครั้งที่3หลังจากที่ราคาน้ำมันตลาดโลกลดลง
นั่นไง คือช่วงขึ้นล็อตแรกน่ะตลาดโลกดีดขึ้นจริงอันนี้ให้ความเป็นธรรมนะแต่ว่าไอ้รอบหลังที่มาขึ้นราคาขายปลีกเนี่ยตลาดโลกมันลดลงมาวันสองวันแล้ว
<laughs> ฮะ ใช่ฮะ ครับ ฮะ
เนี่ยอันนี้มีปัญหามากนะ
ครับ
กระทรวงพลังงานต้องพิจารณาหน่อยนะครับ
แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณบางจากครับพี่เติม1,000ได้น้ำเปล่า2 ขวดฮะ
ไปอุดหนุนบางจากอะฮะ
เพราะว่าปตท.ไม่มีน้ำให้เลย
เหรอ
ครับคือหุ้นเข้า 300-400 บาทต่อหุ้นนะแต่ว่าไม่มีน้ำให้บางจากนี่ก็1,000ได้ 2 ขวดก็โอเคอยู่นะฮะ
ครับ ครับ ครับนอกจากเรื่องนี้ก็มีเรื่องใหญ่ๆหลายเรื่องนะครับที่รัฐบาลกำลังทำอยู่อย่างเช่น
ครับ
การ ให้เอกชนเข้ามาร่วมทุนเนี่ยเขาเรียกว่า
ฮะ
PPP
ครับ
ก็จะมีแนวทางที่คณะกรรมการนโยบายการให้เอกชนร่วมลงทุน
ครับ
ในกิจการของรัฐเนี่ยซึ่งมีการออกเงื่อนไขออกกรอบวางกรอบอะไรกันเรียบร้อยพลเอกประยุทธ์ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
อืม ครับ
โดยเนี่ยจากแนวทางนี้สามารถเอามาใช้ในโครงการรถไฟความเร็วสูงได้ไหมนะครับเพราะเท่าที่ดูเนี่ยประเทศญี่ปุ่นระยะทาง700กว่ากิโลเมตรใช้งบประมาณ4
อ่า
แสนล้าน
ฮะ
4 แสนล้านบาทนะครับแต่เรามีที่ดินอยู่ถ้าเศรษฐีไทยมาร่วมลงทุนต่างชาติมาร่วมหุ้นบ้างก็น่าจะดี
ครับ ครับ
เราไม่มีเงินต้องหาคนมาร่วมลงทุน
อืม
มันจะได้ลดภาระหนี้ของรัฐด้วย
ครับ
ลดภาระการใช้จ่ายของรัฐด้วย
ครับ
และรัฐบาลเนี่ยนะครับ ไอ้โครงการรถไฟความเร็วสูงเนี่ย ในฐานะที่เป็นรัฐบาลต้องมองเรื่องอื่นๆด้วยประโยชน์ในเรื่องอื่นๆเช่นเรื่องการดูแลคนจนก็ต้องทำ
ฮะ ครับ
คนมีรายได้น้อยก็ต้องช่วยการค้าขายตามแนวเส้นทางรถไฟเนี่ย
ครับ
ต้องพยายามพัฒนาขึ้นมาการผลประโยชน์มันจึงจะกระจายตัวลงไปอันนี้พลเอกประยุทธ์พูดเรื่องนี้นะครับ
ครับ ครับ
สังเกตดูที่ย้ำเรื่องญี่ปุ่นหลายรอบเพราะอะไรฮะ ส่งซิกไปยังจีนด้วย
อ่า
อันนี้ต้องขีดเส้นใต้เพราะว่าจีนตอนนี้บอกว่าคิดดอกเบี้ยสูงไปหน่อย
ครับ ยัง
พลเอกประยุทธ์ก็เลยตั้งแต่ไปญี่ปุ่นแล้วเห็นไหม
อืม ฮะ
ที่พยายามถามญี่ปุ่นผมตอนนั้นแต่ตั้งข้อสังเกตแล้วแต่ไม่มั่นใจก็คือบอกว่า
ครับ
เส้นทาง700กว่ากิโลเมตรเนี่ยงบประมาณสักเท่าไหร่
ฮะ
700กว่ากิโลเมตรคือเส้นทางไหนฮะ
ครับ
เส้นทางหนองคาย โคราชแก่งคอยมาบตาพุธคือเส้นที่ทำกับจีนน่ะ
ครับ ฮะ ฮะ
อันนี้คือถามเหมือนกับส่งสัญญาณว่า ถ้าใช้เงินมากเนี่ยเดี๋ยวลองเช็คราคากับญี่ปุ่นดู
อืม
นี่คือพลเอกประยุทธ์
ครับ
คือ ไม่ใช่ของตายจีนนะฮะ
ฮะ
ถ้าท่านเล่นตัวมากเนี่ยเดี๋ยวกู้เงินกับญี่ปุ่นก็ได้
ครับ
หรือมากกว่านั้นให้ญี่ปุ่นเข้ามาทำ
ฮะ
แต่นั้นคงยากไปแล้วแหละเพราะเซ็น MOU ไปแล้ว
ครับ
นะครับนี่แหละฮะนี่คือเกมที่ต้องเดินกันเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศนะครับแล้วรัฐบาลชุดนี้เขาก็ต่อรองอยู่อันนี้สะท้อนเลย
ครับ
นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็มีการพูดถึงโครงการน้ำนะครับไอ้เส้นทางที่จะให้ทางเอกชนเข้ามาได้หรือไม่เนี่ยก็คือเส้นทางพัทยาหัวหินนะครับ
ครับ กรุงเทพพัทยากรุงเทพหัวหิน
ใช่ครับ
ฮะ
อันนี้จะดูว่าใช้ PPP ได้หรือไม่
ครับ
ส่วนเรื่องโครงการน้ำนะครับโครงการน้ำก็มีการประชุมกันเมื่อวานนี้เพราะว่าเรื่องน้ำเรื่องการบริหารจัดการน้ำก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับ
ครับ
ก็ได้มีการประชุม มีการพิจารณาเห็นชอบลำดับความสำคัญตามแผนยุทธศาสตร์ 12 ปี มีทั้งเรื่องการแก้ไขการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคการจัดการน้ำในการเกษตร
ครับ
โอ้เยอะแยะมากมายหลายเรื่องนะครับแต่เป็นแผนฮะแต่เป็นแผนยุทธศาสตร์ยังไม่ได้มีการอนุมัติโครงการอะไรนะครับ
ฮะ ครับ ครับ
นะ
ก็คือก็สำคัญที่นายกทำนะครับ
ครับ ครับแล้วก็สุดท้ายเอาเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้ปปง.แถลงเรื่องอายัดทรัพย์อุตลุดเลยฮะ
ฮะ อ๋อฮะ
มีคดีใหญ่หลายคดีนะครับ
ครับ
คดีหนึ่งก็คือคดีสจล.
ครับ
ได้มีการยึดทรัพย์อีกล็อต2นะครับ
ครับ
192 ล้านบาทเมื่อวานนี้พันตำรวจเอกศรีหนาถประยุรรัตน์เลขาธิการปปง.แถลงผลการประชุมของคณะกรรมการธุรกรรมนะครับ
ฮะ ครับ
มีมติให้ยึดและอายัดทรัพย์นายกิติศักดิ์มัทุจักร
ครับ
รอบ2 22 รายการรวมมูลค่า192
ฮะ
ล้านบาทนะครับ
ครับ
แล้วก็มี รวมไปถึงรถของบอยปกรณ์ด้วยบอยปกรณ์รถ
ครับ
Lamborghini นะครับมูลค่า
ฮะ
13 ล้านที่ไปซื้อมาจากกิติศักดิ์มัทุจักรผู้ต้องหาคนสำคัญเนี่ยแต่ว่าเป็นทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดนะ
ครับ
ไม่ใช่ทรัพย์ที่เป็นความผิดเลยอะครับคือมันอ่อนกว่านิดนึง
ฮะ คือคุณบอยเนี่ยก็สามารถไปยื่นร้องต่อศาล
ครับ
ก็คือได้มาโดยความบริสุทธิ์ใจ
ครับ
นะครับก็อาจจะได้รถกลับคืนมาแต่ว่าจะได้รถกลับคืนมาในราคาเดิมหรือเปล่ายังไม่ทราบนะฮะ
ครับส่วนเงินที่จ่ายให้กิติศักดิ์ก็ต้องไปไม่ใช่จ่ายให้กิติศักดิ์จ่ายให้เพื่อนกิติศักดิ์ในหน้าก็ต้องไปไล่บิวเอง
ฮะ ครับ ฮะ ครับ
นะครับอีกคดีหนึ่งปปง.ก็อายัด ก็คือคดีโกงสหกรณ์เครดิตยูเนียน
ฮะ
ก็คือสุภชัยศรีสุภอักษรอดีตประธานนะครับร่วมกับพวกยักยอกและเบียดบังเงินสหกรณ์ไป
ครับ
12,400 ล้าน
ครับ
รอบนี้อายัดไปอีก 1.2 พันล้านครับ
ฮะ
แล้วก็ในจำนวนนั้นมีหุ้นของบริษัทบลูสกาย ซึ่งต้องย้ำว่าคนละบลูสกายกันกับบริษัทนี้
ครับ ฮะ
บริษัทนี้ Bluesky Channel
ครับ
ไม่เกี่ยวเลย
ฮะ
คนละบริษัทกันแต่มันชื่อคล้ายกัน
อืม ฮะ
จะได้ไม่ต้องสับสน
วันก่อนก็เท่าไหร่นะต้องเอาคืนจากธรรมกายใช่ไหม
ใช่ครับ700 ล้าน
700 ล้าน
ยังไม่คืนนะฮะ
ครับ
แต่ธรรมกายบอกว่าจะคืนแต่ยังไม่คืน
ครับผมฮะ
ครับ
นี่ก็คือข่าวทั้งหมดของเรานะครับข่าวเช้าฟ้าวันใหม่ช่วงแรกนะครับของสัปดาห์นี้ช่วงต่อไป
คุณวิทยามุตตมะละคุณถนอมอ่อนเกียรติพล
ครับ ครับแล้วก็เราสองคนน้องสันติสุขผมเบิ้มประชาไทยและทีมงานทุกคนขอบพระคุณทุกท่านพบกันใหม่วันจันทร์หน้าสวัสดีครับ